วิทยาลัยเทคโนโลยีประทีปพลีผล ส่งเสริม
คณะผู้บริหาร และคณะครูวิทยาลัยเทคโนโลยีปทีปพลีผล ขอขอบพระคุณท่านผู้รับอนุญาตในพิธีไหว้ครูปีการศึกษา 2566 การจัดพิธีไหว้ครูมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ศิษย์ได้แสดงถึงความกตัญญูกตเวที แสดงถึงความเคารพยอมรับนับถือครู ให้มีความมั่นคงยืนยาวตลอดไป นี้ได้เวลาสมควรแล้วเชิญท่านประธานในพิธีดร.เต็มจิตพงศารเมธีกล่าวเปิดงาน
นักเรียนนักศึกษาได้มาร่วมพิธีไหว้ครูอย่างพร้อมเพรียงกันในวันนี้ เป็นพิธีสำคัญตามประเพณีไทยที่มีมาตั้งแต่โบราณ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายแห่งการศึกษาตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้ และการที่ศิษย์แสดงความเคารพครู ขอให้ทุกคนประสบความสุขความเจริญ ทั้งทางกายใจ และมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไป
ดอกไม้เป็นตัวแทนที่แสดงถึงความเข้มแข็ง อดทน ถึงแม้จะแห้งแล้งจนโดนเหยียบย่ำหญ้าแพรกก็จะไม่ตาย พอได้รับโอกาสที่เหมาะสม ได้รับความชุ่มชื้น ก็จะแตกยอดเจริญงอกงามเป็นอย่าง
คุณุตตรา นุสา สกา
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ครูประทับใจตั้งแต่เดินดูเมื่อวานที่พวกเราเนี่ยเตรียมตัวกันจับพานนะคะ เพื่อที่จะมาทำพิธีไหว้ครูในวันนี้ เพราะฉะนั้นในนามของผู้บริหารก็ขอขอบคุณทุกส่วนที่จัดให้มีงานวันนี้ขึ้นนะคะ ขอบคุณทั้งผู้บริหารคุณครูทุกคน ก็ขออวยพรให้เป็นลูกศิษย์ที่ดีของคุณครูขอบคุณค่ะ